เข้าสู่ช่วงจอดคุยแล้วนะครับผมในช่วงจอดคุยนี้ก็คือเป็นการพูดคุย คนในวงการขนส่ง
ครับ
รถบรรทุก
ครับ
ในประเทศไทยนะครับผมสำหรับช่วงจอดคุยในช่วงนี้
อือฮึ ครับ
คุณต้อมจะพาไปพบกับใครครับผม
ในสถานการณ์ตอนนี้นะครับหลายวันที่ผ่านมาคุณผู้ชมเนี่ยคงจะได้ติดตามข่าวสารในเรื่องของการขึ้นราคาก๊าซ NGV นะครับผมและวันนี้เราจะมาพูดคุยนะฮะ ผู้ที่เป็นหนึ่งในการร่วมคัดค้านนะต่อต้านในการขึ้นราคาก๊าซ NGV นะครับนั่นคือคุณยูเจียนยืนยงพงษ์นั่นเองประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกนะครับวันนี้เราจะไปร่วมพูดคุยกับท่านนะฮะว่าถึงที่มาที่ไปของปัญหาแล้วก็ในเรื่องของการแก้ไขต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับผมเราไป ชมการสัมภาษณ์คุณยูพร้อมๆกันเลยฮะ
จากเหตุการณ์เมื่อวันที่ 9 มกราที่ผ่านมานั้นเนี่ย เราก็ได้มีการ ร่วมกันเพื่อที่จะ หาแนวทางในการสรุปว่าเราจะดำเนินการอย่างไรต่อไปนะฮะ ซึ่งท่านรองนายกกิติรัตน์เองเนี่ยท่านก็ได้มีบัญชาให้แต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อศึกษา ความเป็นไปได้ในการขึ้นราคา NGV ที่เหมาะสม ในภาคขนส่งทั้งหมดนะครับ ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยผมเองเนี่ยได้เสนอไว้ที่ราคา 2 บาท นั้นเนี่ยตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วที่ผ่านมา ดังนั้นเนี่ยก็จะขึ้นไปที่ 2 บาท แล้วในระหว่างนี้ก็จะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อศึกษาถึง ความเป็นไปได้ และก็ผลกระทบต่างๆที่จะเกิดขึ้นต่อประชาชนโดยทั่วไปนะครับ เพราะหลังจากขึ้น 2 บาทแล้วใน 4 บาทนี้ที่เหลือนั้นเนี่ยเราจะขึ้น ตอนไหนหรือระหว่างไหนนั้นเนี่ย เราก็ จะศึกษาจากคณะกรรมการชุดนี้นะฮะเพื่อให้ได้ข้อสรุปใน 4 เดือนนี้นะครับ ส่วนนโยบายในด้านของ รัฐมนตรีใหม่นั้นเนี่ย พวกกับผมเองก็ยังรออยู่ว่าท่านเองนั้นเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนนโยบายอย่างไร หรือจะมีแนวทางอย่างไรนั้นเนี่ย ก็กำลังที่จะรอแล้วก็ไปพบท่านเพื่อรับทราบนโยบายในเรื่องของพลังงานต่างๆเหล่านี้อยู่นะครับ ก็ ถือว่าเรื่องนี้ก็มีความคืบหน้า แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ประชุมเพราะว่ากำลังเปลี่ยนรัฐมนตรีพอดีครับ
ในฐานะตัวแทนของภาคขนส่งเนี่ยคุณยูขีดเส้นใต้ไว้ให้กับทางรัฐบาลอย่างไรบ้างครับในเรื่องนี้
ก็ผมคิดว่าในเรื่องของ การปรับราคานั้นเนี่ย เท่าไหร่ควรที่จะเหมาะสมนั้นเนี่ยรัฐบาลเองคงจะต้องมองในหลายมิติด้วยกันนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าการปรับราคาในครั้งนี้นั้นเนี่ยถ้าจาก 8.50 บาทขึ้นมาอีก 6 บาทเนี่ยเมื่อเทียบสัดส่วนแล้วเนี่ยเป็นการขึ้นราคาพลังงานถึง 70% อันนี้จะมีผลกระทบต่อประชาชนได้มากที่สุด รัฐบาลเองนั้นเนี่ยอยากที่จะให้ทบทวน ในเรื่องของโครงสร้างของราคาแก๊ส NGV เพราะว่าจากมติของกปช.และมติของครม.ต่างๆที่ได้มีมาแต่เดิมนั้นเนี่ย ได้มีมติไว้ว่าราคา NGV ไม่ควรเกินครึ่งหนึ่งของราคาน้ำมันดีเซล แต่ในโครงสร้างจริงๆแล้วราคาน้ำมันดีเซลนั้นเนี่ยยังมีภาษีอยู่อีกหลายบาท ยังมีภาษีบำรุงภาษีสรรพสามิตภาษีบำรุงท้องถิ่น กองทุนอนุรักษ์พลังงานและกองทุนพลังงาน ซึ่งสิ่งต่างๆซึ่งตัวภาษีต่างๆเหล่านี้นั้นเนี่ยในกลุ่มของ NGV ไม่มี ผมเองจึงอยากจะเรียนให้รัฐบาลทราบว่าถ้าจะทำให้เป็นครึ่งหนึ่งของราคาน้ำมันดีเซลนั้นเนี่ย ก็ควรที่จะต้องมีภาษี ที่มีโครงสร้างในการจัดเก็บเรื่องของน้ำมันเช่นเดียวกัน ไม่ใช่ขึ้นราคา 6 บาทแล้วไปมอบให้ปตท.เพราะมันจะเป็นการที่ค้ากำไรเกินควรไป เรื่องนี้ขอให้รัฐบาลต้องใส่ใจและก็ทบทวนครับ
แล้วทีนี้คุณยูคิดว่าทางออกของรัฐบาลเนี่ยควรจะเป็นอย่างไรนะครับเพื่อให้ผู้ประกอบการอยู่รอดและไม่ทำให้ประเทศชาติเสียผลประโยชน์ตรงนี้ฮะ
เรื่องราคาของพลังงานนะเป็นต้นทุนสำคัญอย่างมากในการที่จะ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไป รัฐบาลเองเนี่ยถ้าหากว่าจะขึ้นราคา พลังงานในภาคของโลจิสติกแล้วเนี่ยถ้าขึ้นไปอย่างรวดเร็วนั้นเนี่ย ผลกระทบทั้งหมดเนี่ยจะตก กับผู้บริโภคด้วยกันทั้งสิ้น เพราะผู้ประกอบการทุกภาคส่วนนั้นเนี่ยมีต้นทุนหลักนั้นเนี่ยก็คือเรื่องของพลังงาน ถ้าพลังงานวันนี้ จากราคา NGV ที่เปรียบเทียบและปรับขึ้นมาแล้วเนี่ย จะเป็นต้นทุนของพลังงานที่จะเพิ่มขึ้นเนี่ย 20% ดังนั้นราคาของ ต้นทุนการขนส่งนั้นก็จะเพิ่มขึ้น 20% ใน ทันทีเหมือนกัน ดังนั้นรัฐเอง ควรที่จะต้องดูในเรื่องนี้ให้ ค่อยเป็นค่อยไปเพื่อไม่ให้กระทบอย่างแรงต่อประชาชน เพราะว่า เรายังมีปัญหาในหลายเรื่องที่จะต้องแก้ไขในระบบการขับเคลื่อนของเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การขึ้นค่าแรง 300 บาท ไม่ว่าจะเป็นปัญหาน้ำท่วมซึ่งประสบมา และก็ปัญหาเรื่องของราคา NGV นั้นเนี่ยถ้าจะขึ้นเลยพร้อมๆกันใน 3 เรื่องนี้เนี่ย ผมคิดว่าภาระทั้งหมดนั้นเนี่ยจะตกกับผู้บริโภคทั้งสิ้น และรัฐบาลเองก็จะ แก้ไขปัญหาลำบากนะครับ และผู้ประกอบการรายย่อยซึ่งไม่มีอำนาจในการต่อรองนั้นเนี่ยผมคิดว่าจะได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง เช่นเดียวกับผู้บริโภคเช่นกันครับ
ทิศทางของ NGV อันใกล้นี้ทางคุณยูเนี่ยคาดการณ์ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างครับ
ถ้าหากเรื่องนี้รัฐบาลเอง นะครับ มีนโยบายที่จะส่งเสริมการใช้ NGV เป็น พลังงานทดแทนนะครับ ผมคิดว่ารัฐเองนั้นเนี่ย ควรที่จะต้อง มีนโยบายที่ชัดเจนในการขับเคลื่อน ไม่ว่าจะเป็นการขนส่ง NGV ทางท่อนะครับ ซึ่งกระทรวงพลังงานเองนั้นเนี่ยก็มีนโยบายที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าในปี 2557 นั้นเนี่ย จะต้องมีท่อสำหรับขนส่งแก๊สนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยรัฐบาลเองนั้นเนี่ยจะต้องมีนโยบายชัดเจนและก็เร่งรัด การเปิดสถานีให้เพียงพอต่อความต้องการ เพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการเนี่ยไม่ต้องรอเวลาในการเติมแก๊สเป็นหลายๆชั่วโมงหรือนับเป็นวันนั้นเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดจะต้องทำเพราะมิเช่นนั้นเนี่ยเราซื้อรถมาแทนที่จะได้ทำงานแต่กลับต้องมาจอด เพื่อที่จะรอแก๊สนั้นเนี่ยมันจะทำให้ผู้ประกอบการเสียโอกาสไป เสียรายได้ และก็จะทำให้การ สนับสนุนเรื่องนโยบาย NGV นั้นเนี่ยไม่เข้าไปสู่เป้าหมายได้ครับ
คุณยูยังยืนยันหรือไม่ว่าพลังงาน NGV เนี่ยเป็นพลังงานทางเลือกที่ถูกทางครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยใน ทั่วโลกนั้นเนี่ยใช้พลังงาน NGV นั้นเนี่ยเพื่อความ เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมนะฮะเพื่อลดมลภาวะนะครับแต่บังเอิญประเทศเรานั้นเนี่ยใช้ NGV มา สำหรับในการลดต้นทุนแต่ด้วยประการใดก็ดีเราก็จะได้ทั้งสองเรื่องก็คือได้ทั้งลดมลภาวะแล้วก็ได้เป็นเรื่องของการลดต้นทุนค่าขนส่ง จริงๆประเทศอื่นในโลกนั้นเนี่ย รถบรรทุกไม่สามารถที่จะใช้ NGV ได้ เนื่องจากว่าในแต่ละประเทศนั้นเนี่ยกว้างใหญ่นะการขนส่ง NGV นั้นมีความลำบากพอสมควร แต่ว่ามันมีบางประเทศ เช่นปากีสถานนั้นเนี่ย เขาส่งแก๊สทางท่อไปหมดเต็มไปหมดเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยปากีสถานก็มีการใช้ NGV เนี่ยค่อนข้างที่จะมากนะครับแต่ในขณะเดียวกันประเทศไทยเองนั้นเนี่ยถ้าหากว่ามีแนวทางชัดเจนแล้วก็แก๊สในอ่าวไทยเราก็ยังมีอยู่มากพอสมควร รวมทั้งแก๊สซึ่งเรามีอยู่ในรอบๆประเทศเพื่อนบ้านอยู่ค่อนข้างเยอะเนี่ยผมคิดว่าแนวทางการสนับสนุนการใช้ NGV เป็นพลังงาน ในการทดแทนน้ำมันเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีและก็ เป็นสิ่งซึ่งจะช่วยลดมลภาวะในประเทศได้ค่อนข้างที่จะมากครับ
สุดท้ายนี้อยากจะให้คุณยูเนี่ยฝากอะไรให้กับรัฐบาล โอเค
ก็ สิ่งที่ผมเองอยากจะเรียนให้กับคณะท่านรัฐมนตรีท่านใหม่ได้รับทราบนั่นก็คือว่า ในเรื่องต่างๆนั้นเนี่ย ผมคิดว่า จะต้องดูรายละเอียด ในโครงสร้างของราคา พลังงาน NGV ค่อนข้างที่จะมากนะครับ เพราะว่าเรื่องของ การซ่อนเร้นตัวเลขต่างๆที่ผ่านมานั้นเนี่ยมันมีอยู่ค่อนข้างที่จะมาก ดังนั้นเมื่อ รัฐบาลเองนั้นเนี่ย จะมีนโยบายในการใช้ NGV เพื่อเป็นพลังงาน ทดแทนต่อไปในอนาคตนั้นเนี่ย รัฐบาลเองนั้นเนี่ยก็จะต้องมองเจาะลึกไปถึงแก่น ของที่มาที่ไปของพลังงาน เจาะลึกถึงโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ กองทุนต่างๆนั้นเนี่ย ประเทศชาติควรจะได้รับผลตอบแทนด้วย ไม่ใช่สิ่งที่ขึ้นมาแล้วเนี่ยผลประโยชน์ทั้งหมดเนี่ยไปตกอยู่กับรัฐวิสาหกิจหรือไปตกอยู่ที่ปตท.แล้วประชาชนทั้ง 65 ล้านทั่วประเทศนั้นเนี่ยต้องมาแบกภาระ อันนี้ผมคิดว่า มันเป็นเรื่องซึ่งไม่แฟร์แต่ถ้าหากว่าท่านจะขึ้นราคาแล้วเงินต่างๆเหล่านี้นั้นเนี่ยราคาที่ขึ้นมานั้นเนี่ย ผลประโยชน์ จะไปตกอยู่ที่ประชาชนโดยในรูปแบบของภาษีก็ดี ในรูปแบบของ อื่นๆนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้ ก็ไม่น่าที่จะมีปัญหาเพราะ ผู้ประกอบการทุกคนรับได้ผู้ประกอบการทุกคนมีข้อมูลและข้อเท็จจริงอยู่ ในโครงสร้างของ NGV ค่อนข้างมากดังนั้น จึงอยากจะขอให้ท่านนะได้รับฟังความคิดเห็น ของผู้ใช้ด้วยว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นเนี่ยที่ผมได้เรียนไปนั้นเนี่ยท่านต้องเจาะลึกเพื่อที่จะ ให้ทุกฝ่ายได้วินวินด้วยกันทั้งหมดครับ
เดี๋ยว พี่ใหม่เดี๋ยวถ่ายขอบคุณคุณยูก่อนเดี๋ยวเราเข้าไปตัดเดี๋ยวเรา
ชุบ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 
โอเคนะ
อ่ะ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะ
โอเคเดี๋ยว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 เอาใหม่ใหม่
โอเค
โอเคหนึ่งสองสาม
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณยูเจียนยืนยงพงศ์มากๆนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในช่วงจอดคุยในรายการ Bus Truck Club ของเรานะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบพระคุณครับท่านผู้ชมทุกท่าน
คุณหมอครับหลังจากที่เราได้ฟังทางประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยคุณยูเจียนยืนยงพงษ์เนี่ยได้พูดคุยนะฮะถึงแม้ว่าจะคัดค้านยังไงก็ตามแต่ครับคุณผู้ชมยังไงทางรัฐบาลก็ยังขึ้นเหมือนเดิมนั่นเองนะฮะแต่เราก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปแล้วนะครับว่าจะเป็นยังไงในเรื่องของการขึ้นราคาก๊าซ NGV นะฮะไม่ว่าจะเป็นในภาคขนส่งในเรื่องของรถแท็กซี่นะฮะรถร่วมบริการหรือแม้กระทั่งรถบรรทุกเองนะครับเอาละฮะในช่วงของจอดคุยนี้ในโอกาสหน้านะฮะเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องอะไรนั้นต้องคอยติดตามนะครับสำหรับช่วงนี้คงต้องพักสักครู่หนึ่งครับคุณหมอครับกลับมาพบกันในช่วงหน้านะครับในช่วงของ
Bus and Truck Buyer Guide ครับผม
ครับผมเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งครับ